รีวิวให้ ท่านผู้ชมได้ดูนะครับว่า มาม่ามันไม่ใช่มาม่าหรอกเนาะมันเป็น ราเมงนะครับราเมง ตัวใหม่นะครับซึ่งหลายๆท่านก็คงจะเคย กินกันแล้วนะครับ แต่วันนี้ผมจะมารีวิว Hot cup ร้อนได้โดยไม่ต้องเติมน้ำร้อนนะครับผมตอนนี้มันเป็นรส หม่าล่า ใช่ไหมครับ black ชาบูไม่ใช่สิ มันเป็น black ชาบูนะ ไม่ใช่หม่าล่าเนาะ เริ่มกันเลยดีกว่าเนาะ นี่ก็เป็นเช้าวันที่ยี่สิบเจ็ดกุมภาพันธ์นะครับผม
ตัว
ยี่สิบเจ็ดกุมภา ก็ ตื่นมาก็ไม่มีอะไรกินเลยก็ต้องเนี่ยใช้วิธีนี้แหละครับ โอเค movement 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 เข้ามา movement อ่ะยังนิ่ง ยังนิ่งอืมนี่นะครับ นะ hot cup ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ โอเค เราก็เปิดมาก่อน นี่อะไรอ่ะ
ข้างๆข้างๆ
นี่ นะครับ แกะเลยเนาะ แกะเลยเนาะ
ดึงขึ้นมาก่อน
โอ้มีเสียงใครอ่ะ รีวิวสิครับท่านผู้ชมในระหว่างที่รอ นะครับนี่เราก็ดึงขึ้นมานะครับเห็นไหม ดึงขึ้นมาแล้ว ส่วนนี้ก็จะเป็นเหมือนกับเป็นเป็นหม้อนะครับผมส่วนนี้ก็คือตัวทำความร้อนนะครับ ตัวทำความร้อนนะครับ แล้วก็ฉีกดูสิ โอ้โห นี่มันกอเอี๊ยะนี่นะกอเอี๊ยะแปะฟันใช่ไหมครับคุณอลิศ
ไม่ค่ะ
เหมือนกอเอี๊ยะจริงๆอ่ะนะใช่ไหมกอเอี๊ยะแปะหลังเราอ่ะนะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
แต่มันคือแก๊ส ที่ใช้ในการหุงต้มใส่ลงในนี้เลยนะครับ แล้วมันจะมีปริมาณน้ำอยู่
แค่ขอบ
จะมีขีดน้ำอยู่ใช่ไหมครับเราก็ อย่าเพิ่งใส่
ใส่
เพราะใส่แล้วมันจะร้อน เราต้องมาแกะนี่ก่อน รสชาบูดำนะครับไม่รู้ใครเอาหมาล่าผมไปกิน ดูมือสิ
กินแจ่วฮ้อน
อืมคือแจ่วฮ้อนนะครับเหลือแต่ชาบูดำให้ผมมันก็คือมาม่าทั่วไปนั่นแหละครับท่านผู้ชม นี่ฮะ มีอะไรให้เสร็จแล้วมี เอ่อเขาเรียกอะไรน้ำซุปน้ำอะไรเออเครื่องปรุงมาให้แล้วแล้วก็ฉีกใส่ลงไปเลย
น้ำชาบู
ใช่ไหมครับ ฉีกใส่ลงไปเลย เนี่ยดูสิฮะ ชาบูดำ นะครับผม นี่ใส่ลงไป แต่เราจะพิเศษหน่อยก็คือ
จะใส่ไข่ไปด้วย
เราจะใส่ไข่เข้าไปด้วย นี่เสียงใครพากอ่ะ เสียงเด็กที่ไหนมาพากอ่ะฮะ โอเคแล้วก็ใส่ลงไปแล้วนะครับก็ใส่น้ำลงไปในนี้เลย
เอาเอาเอาไข่ใส่ไปเลยก็ได้
เดี๋ยวก่อนค่ะให้น้ำร้อนก่อนค่ะนะคะใจเย็นนะคะคุณอลิศ นี่ดูการใส่น้ำนะมันจะมีปริมาตรน้ำอยู่ เราใส่เข้าไปให้ตามปริมาตรของมัน
พอแล้วค่ะ
นะแค่นี้พอนะคะ อ่ะกล้องจับไปนะ ร้อนก่อนแล้วเราค่อยใส่นี่ใช่ไหม
ใส่ไปเลยค่ะ
กล้องจับมา ใส่ลงไป พอไหมครับ
เอาอีกค่ะ
พอไหมครับ
อีกค่ะ
นี่โอ้ดูดินะ สุดไหม
ใส่ไข่ไปเลยก็ได้
สุดปะล่ะ นะ แล้วก็ กล้อง ตั้งเลยนะ
อืม
อ่าครับแล้วก็ใส่ตอกไข่เข้าไปเลย นี่สวยงาม
ปิดฝาเลยค่ะ
เอ๊ะเสียงใครพากอ่ะ มันจะต้องมีคนพากด้วยครับไม่เข้าใจ วิวสวยไหมตอนเช้านะ ดูสิ อ่ะ กลับมาต่อนะครับตอนนี้น้ำกำลังเดือดอยู่ให้น้ำมันทำงานความร้อนของมัน ให้มัน osmosis and oxidation พอแล้วครับ ปิดฝาไว้ทิ้งไว้ประมาณ
แปดนาที
แปดนาที เจ็ดถึงแปด นาทีเลยครับผม เนาะโอเคแล้วเดี๋ยวเรากลับมาดูกันต่อกดปุ่มสีชมพูเอาละครับ ควันเริ่มมานะ ไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นควันหรือเปล่าเนาะแต่ว่า ข้างนอกเนี่ยควันเริ่มมาแล้วความร้อนเริ่มมาแล้ว กลิ่นก็เริ่มมาแล้วนะครับ ก็ต้องรอไปให้ครบแปดนาทีนะครับ ดูสิ เดือดปุ้ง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 ฮะอุ้ยร้อนอ่ะ โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เปิดดูสิ ว่าเป็นยังไง เออเฮ้อยังไม่เดือดเลยปิดไว้ค่ะคุณอริส รอกันต่อไปไข่ยังไม่สุกเลยค่ะ จะให้ผมกินซะแล้ว ก็ผ่านไปเกือบสิบนาทีนะครับ ก็จะลองเทสดู กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ต้องกิน <laughs> โอ้ว้าว ไข่ก็กลายเป็นแบบกึ่งไข่ลวกเนาะลอง test ดูดิ ลองเช็คดู โอเคเนาะ ไข่มันก็จะแบบอืมสุกอยู่นะเอ้ยสุกว่ะไข่สุกว่ะ เออโอเค เนาะ คุณตากล้องครับรบกวนหน่อย โอเค โอเคนะ ไปไกลทำไมครับ อ่า นี่คืออะไรอ่ะ
สาหร่ายหรือเห็ด
สาหร่ายอ๋อ สาหร่าย แต่ก็ค่อนข้างน้อยนะครับปริมาณน้อยอยู่แต่ก็ไม่ต้องใช้อ่าแก๊สใช้อะไรเลย เดี๋ยวผมลองชิมดูนะว่ารสชาติมันจะ เป็นอย่างไรเพราะไม่ได้ปรุงเลยใส่แค่น้ำซอสที่เขาให้มานะครับ อืม น้ำตาม โอ้โหน้ำร้อน สุดยอด โอเคครับบ๊ายบาย โอกาสหน้าเจอกัน